สวัสดีครับผมโฟนกฤชกรคำโสภาจากเพจพาน้องจองตั๋วหนังครับ โรงหนังก็ต้องคู่กับป๊อปคอร์นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าหลายๆท่านครับก็ต้องอดใจเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลดน้ำหนักทำ ไอ เอฟ หรือว่าราคาแพงคือหนึ่งในปัจจัยนะครับที่ทำให้ทุกท่าน เลือกที่จะไม่ซื้อป๊อปคอร์นในการชมภาพยนตร์ในแต่ละครั้งนะครับ แต่ว่า วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปซื้อเซตป๊อปคอร์นครับ น้ำหนึ่งป๊อปหนึ่งจากทางโรงภาพยนตร์ SF Cinema ครับว่า มีวิธีการซื้ออย่างไรให้ถูกนะครับ โดยปกตินะครับเซตนี้จะไม่ได้เป็นเซตที่จำหน่ายทางหน้าสาขาครับ จะเป็นเซตที่ เหมือนกับว่าทาง SF อะครับจะไป co กับแบรนด์อื่นๆนะครับเพื่อทำการแจกเซตนี้ ซึ่งเซตนี้จะเรียกว่าเซต M ครับ ปกติแล้วครับมันจะไม่ค่อยขายแต่ว่า ทาง Shopee เขาเอามาขายได้นะ ซึ่งปกติแล้วอะครับบางทีมันก็จะ ลดบ้างไม่ลดบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ฟนจะพาทุกท่านมาดูวิธีการซื้อ ป๊อปคอร์นเซต M จากทางโรงภาพยนตร์ SF Cinema นะครับว่ามีวิธีการซื้ออย่างไร โดยอันดับแรกครับเข้ามาที่แอป Shopee ครับ กดมาที่ Shopee e-Service ครับ เป็นรูปโทรศัพท์ที่มีคลื่นออกด้านข้างตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยสีเขียว เลื่อนลงมาครับจะเห็นโลโก้ Major และ SF นะครับ เลือกเป็น SF Cinema ครับ หลังจากเลือกเป็น SF Cinema แล้วครับ ด้านล่างจะมี สี่ ปุ่มให้เลือกครับ เป็นภาพยนตร์ โรงภาพยนตร์ ของทานเล่น และตั๋วของฉัน กดของทานเล่นครับ ซึ่งมาดูนะครับ มันจะ flash sale ด้วยนะ ตอนนี้ โอ้โห ดีมากเลย ก็คือเป็น Combo Set M ซึ่งตัวนี้ครับจะเป็นน้ำหนึ่งป๊อปหนึ่งนะครับ ซึ่งโฟนจำขนาดออนซ์มันไม่ได้นะอ่ะมันบอกอยู่ว่า ป๊อปคอร์นขนาด สี่สิบหก ออนซ์และน้ำอัดลมขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ซึ่งราคาปกติครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ใช่ ถ้าถ้าเป็น SF อะเขาจะบอกอย่างนี้แหละว่าราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ซึ่งตัวเนี้ย ต้องบอกก่อนนะว่าตัว combo set ตัวเนี้ยครับไม่มีจำหน่ายหน้าโรงภาพยนตร์นะ ถ้าจริงๆ ถ้าจะถามเขาว่าราคาเท่าไหร่อะพนักงานก็จะบอกว่าไม่ทราบบอกไม่ได้ เพราะว่า มันไม่ได้ขายที่หน้าสาขาครับตัวนี้มันเป็นการแบบเหมือน co กันหลังบ้าน แล้วเอาแบบบางทีแบรนด์นั้นก็จะเอาไปแจกลูกค้าก็ได้ หรือว่าเอามาขายต่ออะไรประมาณเนี้ยครับ ซึ่งตัวเนี้ย ราคาปกติที่เขาเหมือน เหมือนขายกันนะคือจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ซึ่งตัวเนี้ย Shopee เขาเอามา flash sale จะเหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ก็ลดไปหลายตังค์อยู่ใช่ไหม แต่ว่าเอาจริงๆก็ราคาปกติป๊อปคอร์นมันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ มันไม่ขึ้นราคาตรงนี้แต่ว่ามันก็น่าจะประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ว่ามันก็จะได้ขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่านิดนึงนะ เพราะอันเนี้ยมันจะเป็นเซตแบบ เซตทานพอหายอยากพูดว่าอย่างนี้กันละกัน แต่ว่าคือราคาเนี้ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทใช่ไหม เราไม่ซื้อที่ Shopee ครับโฟนจะพาทุกท่านไปซื้อที่ที่ถูกกว่านั้นคือผ่าน ไลน์ Pay ครับ อันดับแรกครับเข้าไปที่แอป ไลน์ เลยเข้ามาที่ ไลน์ Application นะครับ แล้วก็มันจะมีหน้า Rabbit Line Pay ครับ หน้าที่มันเขียนเงินของโฟนตรงนี้เป็น สามร้อยเก้า บาท แต่ว่าตอนนี้ของของคนอื่นอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ อาจจะเป็นศูนย์บาท หรือว่าอื่นๆ ซึ่งตรงนี้ครับทุกท่านจะต้องไป ไปเปิดไปลงทะเบียน Rabbit Line Pay ก่อนสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนมันก็อาจจะซื้อไม่ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะบอกยืนยันตัวตนหรือยังนะอะไรประมาณนี้ เราก็ต้องไปทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับ หลังจากที่เรายืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมาครับ มันจะมีหัวข้อว่า Movie อยู่ไหนนะอ่าเนี่ยเนี่ยโทษทีครับ มันอยู่ตรงด้านบนเลย เป็นสีฟ้าด้านล่างซ้ายครับ มันจะเป็นหัวข้อ Movie Tickets เห็นไหมเอ่ย กดเข้าไปเลยนะครับ สีฟ้าตัวนี้ หลังจากที่กดเข้ามานะครับ มันก็จะมี สอง เครือให้เลือกเหมือนกับหน้า Shopee เลย ก็จะเป็นเครือ Major Cineplex กับ SF เรากดที่ SF ครับ หลังจากที่กด SF แล้วนะนะกด allow ก่อน ราคา Shopee Set M นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทใช่ไหม โอ้โห only เจ็ดสิบ บาท เพราะฉะนั้นถ้าเรามาซื้อที่ Rabbit Line Pay ครับ Combo Set จะเหลือเพียงแค่ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นจากราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เหลือเพียงแค่ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ได้น้ำหนึ่งป๊อปหนึ่งนี่คือแบบคุ้มมากนะ แล้วเหมือนกับว่าตัวนี้มันจะสามารถ upsize ได้ด้วยเหมือนเหมือนตัวละ สิบ บาท คือหมายถึงว่าค่า up น้ำก็คือ สิบ บาท ค่า up ป๊อปคอร์นก็คือ สิบ บาท คือ เก้าสิบ บาทครับ คือตัวนี้คือคือคุ้มมากเลยนะ กด next หลังจากกด next ไปแล้วครับ มันก็จะให้เลือกวิธีการชำระเงินนะครับ ว่าท่านต้องการชำระเงินผ่านทางช่องทางไหน ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า Rabbit Line Pay บัตรเดบิตเครดิต ก็สามารถชำระเงินได้นะครับ หลังจากชำระเงินแล้วมันก็จะได้ตัว คิว อาร์ code ท่านก็สามารถโชว์ คิว อาร์ code นั้นที่เคาน์เตอร์ขายป๊อปคอร์นหรือแผนก concession ให้กับพนักงานได้เลยนะครับ ก็จะได้น้ำหนึ่งป๊อปหนึ่งมา เดี๋ยวตัวนี้โฟนซื้อให้ดูเลยก็ได้ว่าทำรายการยังไง อันนี้โฟนเลือกจ่ายผ่านบัตรของกสิกรนะครับ กด Pay ไป เจ็ดสิบ บาท อ่าอันนี้มันก็จะขึ้นว่าโฟนชำระเงิน เจ็ดสิบ บาทไปแล้ว แล้วท่านสามารถเช็ครายการของท่านนะครับได้ที่เมนู My Ticket ครับ กดโอเค เนี่ยครับ ก็สามารถโชว์กดกดบวกตรงเนี้ยครับ เพื่อโชว์ คิว อาร์ code ให้กับพนักงานได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถรับน้ำหนึ่งป๊อปหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่ามัน upsize ได้นะ คือพนักงานก็จะถามว่าลูกค้าต้องการจะ upsize ไหม ซึ่งตัวเนี้ยก็จะเสียเพิ่ม ยี่สิบ บาท ก็จะได้เป็นป๊อปเป็น combo set ไซส์ L ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ป๊อปคอร์นเก้าสิบ บาทเนี่ยถือว่าคุ้มมากนะ เพราะว่าปกติก็คือน่าจะ สองร้อย กว่าอยู่อะครับ ก็ยังไงถ้าถ้าท่านออกจากหน้านั้นแล้วนะ ก็คือกด กด Movie Ticket อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลือกเป็น SF Cinema มันก็จะอยู่ในหน้า My Ticket นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายไปไหน หรือว่าถ้ากลัวมันหายก็แคปหน้าจอเอาไว้เลยก็ได้ ตัวนี้ My Ticket ด้านขวาล่าง เนี่ยครับ ก็จะเป็นหน้าเดิม ซึ่งเอาจริงๆก็คือกดเป็น คิว อาร์ code แล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้ ซึ่งเอาตัว คิว อาร์ code ตัวนั้นครับ ไปให้ยื่นให้พนักงานก็ได้ นี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่ซื้อป๊อปคอร์นกับ SF แบบถูกๆนะครับ โดยที่ไม่ได้ใช้โปรอะไรเลย ก็คือแค่มาซื้อผ่านแอป Rabbit Line Pay นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วปกติมันก็จะมีโปรผ่านแบบบัตรเดบิตเครดิตนะครับ ซึ่งโปรบัตรเครดิตส่วนมากจะต้องเป็นโปรตัวใช้ point ครับ ถ้าบัตรเดบิตที่เคยเห็นก็จะเป็น มันจะไม่ใช่ combo set อะครับ มันจะเป็นแค่ป๊อปคอร์นเนาะ เป็นป๊อปคอร์นซิปล็อก จะมีโปรกับ เอ่อ SCB Debit Card แล้วก็เป็นกสิกร เคแม็ก เคมาย เนี่ย ไม่แน่ใจว่าโปรหมดหรือยัง เดี๋ยวโฟนเปิดให้ดูเลยก็ได้ว่า มันหมดหรือยัง วิธีดูโปรครับ เหมือนก็เคยสอนมากดเพิ่มเติมครับ กดโปรโมชั่นตัวนี้ แล้วก็ เลือกเป็น KBank เลยก็ได้ อันนี้ไงยังมีโปรนะ โปรถึง สามสิบเอ็ด ธันวา ก็คือเป็นโปรป๊อปคอร์นอย่างเดียวนะครับ เป็นป๊อปคอร์นซิปล็อก ตัวนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ จากปกติอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ถ้ารูดจ่ายผ่านบัตรกสิกรตัวนี้ก็จะเหลือ แปดสิบห้า บาท ซึ่งวิธีการรับสิทธิ์นะครับ ท่านก็ต้องแสดงบัตรตัวนี้ครับ ที่เคาน์เตอร์จำหน่ายบัตรชมภาพยนตร์นะ ยังไม่ต้องไปที่เคาน์เตอร์ขายป๊อปคอร์น ไปที่เคาน์เตอร์ concierge อะครับ ของแต่ละสาขา ก็แจ้งพนักงานว่าต้องการใช้โปรโมชั่นตัวนี้ พนักงานก็จะปริ้นตัวกระดาษเหมือนใบเสร็จนะครับ ให้ แล้วก็จะต้องเอานำใบเสร็จตัวนั้นน่ะ ไปยื่นให้ที่แผนกขายป๊อปคอร์นอีกทีหนึ่ง ก็จะได้ถึงจะได้ราคาพิเศษตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดสิบห้า บาท ขอดู เอส ซี บี ว่ายังเหลือโปรไหม เหมือนกันเลย โปรอาจจะถึงสิ้นปีเหมือนกันเนี่ย โอ้ โปรถึงมีนาหกหกเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นป๊อปคอร์นไซส์ เอ็กซ์ แอล เหมือนกัน จะอยู่ที่ราคา เจ็ดสิบห้า บาท ตัวนี้สามารถรับได้หนึ่งสิทธิ์ต่อบัตรต่อเดือนนะ แต่ว่าของ ของกสิกรนี่รู้สึกว่าได้สอง สอง สองสิทธิ์ ใช่ไหมเอ่ย ใช่ สองสิทธิ์ต่อบัตรต่อเดือน ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นบัตรเดบิต ถ้าเป็นบัตรเครดิตก็จะมีเยอะขึ้นกว่านี้ แต่เดี๋ยวโฟนจะลองมา wrap up ให้ทีหลังนะครับว่า มีโปรอะไรบ้างของป๊อปคอร์น สำหรับวันนี้ครับ ก็เป็นวิธีการซื้อเซ็ตป๊อปคอร์นแบบถูกๆกับทางโรงภาพยนตร์ SF ครับ มีวิธีการซื้อที่ง่ายมากเลยคือ ถ้าท่านไหนที่ซื้อไม่ได้ครับ ก็มากระซิบบอกให้โฟนซื้อให้ก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวโฟนจะทำรายการให้ง่ายมากครับ ราคา เจ็ดสิบ บาทเท่านั้น ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการชมภาพยนตร์ครับ เอ่อ หนังที่จะเข้าในสัปดาห์หน้าก็จะเป็นหนัง Marvel แล้วใช่ไหมรู้สึก ก็อยากให้ทุกท่าน enjoy ไปกับหนัง อ้อ นึกออกแล้วก็คือ Wakanda Forever ก็จะเข้า ใช่ไหมใช่ไหมนี่ไงวันที่ เก้า พฤศจิกายนก็เป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ที่จะเข้าเร็วๆนี้นะครับ ก็จริงๆหนังเรื่องนี้ครับสามารถซื้อตัวหนังได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้เลย ถามว่าซื้อวันนี้ดีกว่ายังไงก็คือท่านก็จะได้ได้ที่นั่งที่ดีที่สุดก่อนใครนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมา เซิร์ฟเซิร์ฟดูกันว่า ที่นั่งเป็นยังไงแล้ว แบบถ้าหนังดังจริงเนี่ยแบบที่นั่งเต็มนะครับโอ้พระเจ้ารอบแรกแปดโมงเช้าคุณผู้ชม ก็คือซิกมา เนี่ย โฟนไม่ได้พูดเล่น ก็คือถ้าหนังดังจริงอะครับ ก็คือถ้าไม่ซื้อถ้าถ้ารอซื้อวันไปดูอะก็คือคุณก็จะได้นั่งหน้าโรงอะครับอันเนี้ยก็คือ วันนี้ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดตุลา อีกเก้าวันอีกสิบวันคนซื้อแบบนี้แล้วอะ แล้วลองดูถ้าเป็นรอบแบบ เย็นๆนะโอ้ไม่มี <laughs> แสดงว่ารอบนี้มันเป็นรอบพิเศษแน่ๆเลยอะคนถึงซื้อเยอะมันเป็นรอบแรกด้วยแหละ อ๋อ นี่ไงมันบอกว่า first fan screening ก็คือรอบวันที่เก้าแปดโมงอะครับ ดูรอบนี้ก็คือทุกที่นั่งจะได้รับโปสเตอร์หนึ่งใบ แล้วก็โปสการ์ดหนึ่งเซต แล้วก็เป็น collectible ticket แต่ถ้าเป็นสองที่นั่งครับ รับ ทรีดี puzzle โอ้ มีหน้าแหละ คนซื้อเต็มเลยก็ประมาณนี้นะครับ กดแชร์กด subscribe ให้โฟนด้วยนะครับ สวัสดีครับ